สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับนี่พวกกับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับบ่าวหมานมาแล้วพี่น้องครับบ่าวหมาน
สวัสดีครับ ไข่ครับไข่ไข่ลายมือ
โอ้ยมาพี่น้องมาบันเพิ่นว่า
น้อง
กินตอนแรกมันจัดหนักเลยบันวันนี้มามาครับมาตัวยังไรครับ
ไข่จนต่อย ไข่จนจ่อย
แซ่บคักวันนี้
นักน้ำรดน้ำหนักลดไปเครื่องขีด
ครับข้าวเหนียวบอกเงี้ยเลย อุ้ยจัดเลยบ่าวหมาน
ไปได้พอ อุ้ย
อุ
มือมือคือห้วานแต่ว่าคำแรกก็เจอเลย
ย เบิ่งครับพี่ครับ เสียงเนี่ยมันจะแสบเลยวะ โอ้สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ทางเขาคือเก่า
ตัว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 
เอฟซี
พี่น้องพี่ อี
เอฟซีทางเขาคือเก่า
อืม
หลังจากฝืนไข่มาครับ
อืม
ไข่ไปอาทิตย์เต็มๆเหมือนกัน ไข่วัดใหญ่ครับ เอฟซีถามว่าไปไสน้อเขาว่ะ
อืม
ไล่ครับ กลับมาแล้วครับ
ไปครับตามหาบ่าวหมานมาสั่นพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วบัดนี้ ของแท้เพิ่น เจ้าสบับ คำปม อืม อืม ก๊อกก๊อกก๊อก วาซาบิเนาะ
นี่ฮะ หนึ่งกับสลี
อืม เสียบผักเว้ย อำลำเลยพี่น้องเอ้ย ไก่ไก่
ไก่ก็ยังอยากหวานอื้อสร้างหวาน
ไก่มันตอดพวกไก่
ไก่มีไงครับไก่มีโต
โอ้ยคำนี้นะพี่น้องเอ้ย อืมดี
เบิ้ง บ่าวยังบ่าวสันนะบ่
อืม อืม
ละเอ็ดนั่น
อืม
มาเด้อครับมาเด้อ เป็นจังไงเนาะเนาะ โอ้ยอยู่แปดเทื่อยังมันจะปล่อยอยู่
โอ้ยไงครับไงไม่เอาเอ้ย อืม อันเนี้ยอันเนี้ย โอ้ยแซ่บดีเว้ย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยไก่กับมาวนครับพี่น้องเอ้ย อืมครับ อู้เนื้อหวานดีประมาณ
อืม มันสดมันสดมันสด
อืมออกมาใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เฉียดใหม่เลยออกมาเลยนะ
นี่เอาอู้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 
อืม อืม
กำลังเปาะกำลังเปาะ
อืม เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวอย่างกินครับไก่แห้งครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย